ก่อนที่เราจะไปทำให้ผู้ชายมีความต้องการทางเพศกับเราค่ะ คือเราต้องมีความต้องการทางเพศก่อน เราจำเป็นจะต้องมีความต้องการทางเพศก่อน ทีนี้เนี่ย ผู้หญิงส่วนใหญ่ อยู่เฉยๆกัน อย่าเรียกงี้ ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงทำงาน เป็นผู้หญิงทำงานแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงมีภาระคือต้องเลี้ยงลูกด้วย ดูแลงานบ้านด้วย งานก็ทำด้วย ความต้องการทางเพศจะลดลงค่ะ จะลดลงไปตามความเหนื่อยล้า ดังนั้น มันมีความสำคัญมากเลยค่ะที่เราจะช่วยตัวเองก่อน ให้มีความต้องการเพิ่มขึ้น และการที่เราจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นได้ก็คือการช่วยตัวเองนั่นแหละค่ะ สาวๆค่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณแก่ตัวลงไปนะคะ ช่วยตัวเองทุกวันค่ะ หากคุณไม่ได้มี sex ทุกวันกับสามี มีความจำเป็นสูงมากที่จะต้องช่วยตัวเองไว้ทุกวันนะคะ เพราะไม่งั้นความต้องการทางเพศหรือลิบิโด มันจะลดลง เหมือนกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อไม่ได้ใช้มันจะลีบ แต่ถ้ากล้ามเนื้อมันใช้มันก็จะแข็งแรง ลิบิโดเป็นสิ่งที่ต้องกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา กระตุ้นทุกวันค่ะ ดียังไง มันจะทำให้คุณเนี่ย มีอารมณ์ง่ายกับผู้ชาย แฉะง่าย พูดง่ายๆ ผู้ชายแตะนิดแตะหน่อยก็แฉะได้แล้ว หรือว่าอะไรนิดอะไรหน่อยคุณสามารถแฉะได้เยอะๆแล้ว เพราะว่าลิบิโดคุณถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถตื่นเต้นได้ง่าย คุณแฉะได้ง่าย คุณจะเสร็จได้ง่ายขึ้น คุณจะเสร็จได้ดีขึ้นเร็วขึ้นหรือเยอะขึ้น การช่วยตัวเองไว้ทุกวันจึงจำเป็นมากที่จะ maintain หรือรักษาระดับของลิบิโดไว้นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ผู้ชายมามี sex กับเรา แล้วเราค่อยเกิดความต้องการ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเหือดแห้งหายไป เหือดแห้งแล้วหายไปหมดเลยเนาะอ่ะ โอเค การช่วยตัวเองยังมีบทบาทสำคัญอย่างนี้ด้วยนะคะ มันจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเสร็จที่จุดไหน มีใครรู้บ้างว่าตัวเองเสร็จที่จุดไหนคะ โอเค อ่ะตบมือให้ตัวเองที่รู้ ใครเสร็จที่เดียวให้ลองไปหาเพิ่มนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะเสร็จได้มากกว่าที่เดียว เหตุผลของการช่วยตัวเองคือการช่วยให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราเสร็จกี่ที่ค่ะ เราจะได้ไปเลือกท่าร่วมเพศได้เหมาะสมกับเรา ผู้หญิงส่วนใหญ่มีปัญหานะคะ เวลาร่วมเพศเจ็บค่ะ ไม่เสียวหรือไม่ก็ไม่เสร็จ เจ็บส่วนใหญ่มักจะเกิดจากไม่มีอารมณ์ อีกทีก็ท่าร่วมเพศกับขนาดอวัยวะเพศของผู้ชายมันไม่เหมาะ อันนี้ไปแก้ใน Empress เรียนได้จาก Empress ไม่เสียวก็คือไม่ค่อยมีอารมณ์ แล้วก็ ท่าก็ไม่ work เหมือนกัน แล้วไปในจุดที่มันผิดจุด ไปผิดจุดอะ สอดใส่ผิดจุด ผิดมุม ผิดท่า หากคุณช่วยตัวเองมาก่อน คุณรู้ว่ามุมคุณอยู่ทะแยงซ้ายขวาหน้าหลังจุดไหน คุณจะได้เลือกท่าร่วมเพศหรือจัดมุมกับผู้ชายได้ ถูกต้อง เพราะจะให้ผู้ชายไปคลำเอง คุณอาจจะได้ขึ้นสวรรค์ในชาติหน้า แต่ถ้าหาเองจะได้ขึ้นสวรรค์ในชาตินี้ค่ะนะคะ ไปหาเองให้เจอ